สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับข้าวนาหยอด เครื่องหยอดข้าวที่ประดิษฐ์ใช้เองนะครับอันนี้หลังจาก หยอดเสร็จแล้วนะครับได้สองวันก็ ฝนตก อย่างหนักเลยนะครับก็ทำให้ ข้าวกับหญ้านะครับขึ้นพอๆกันเลยนะครับ ข้าวก็จะไม่ค่อย ตกเป็นหลุมสักเท่าไหร่นะครับก็จะ ตกเป็นแถวนะครับห่างๆนะครับ ก็จะขึ้นอยู่ที่ ประมาณนี้นะครับบางแถวก็ ขึ้นไม่ค่อยดีนะครับ ครับตรงนี้ข้าวก็อายุ ประมาณ สองอาทิตย์กว่าๆนะครับ เป็นข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ แต่ตรงนี้จะเป็น นาลุ่มนะครับก็อาศัย ข้าวแตกกอนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งแปลงนะครับ ครับแปลงนี้ก็ขึ้นใช้ได้อยู่นะครับ ก็อาจจะมีจุดห่างๆบ้างนะครับก็ เดี๋ยวพอมีน้ำก็ค่อย ซ่อมนะครับ ผมหยอดทั้งหมดนะครับตรงนี้อยู่สิบไร่ ปีที่แล้วก็หยอดเหมือนกันครับเมื่อปีที่แล้วที่ใช้ เครื่องหยอดติดรถไถเดินตามนะครับปีนี้ก็เลย ประดิษฐ์เครื่องหยอดข้าวติดโรตารี่นะครับ ทดลองดู นะครับก็ประมาณนี้ ก็มีข้อเสียอยู่นะครับ บางแถวก็ ข้าวลงน้อย นะครับก็ค่อยๆแก้ไขไปในปี หน้านะครับ ครับขอบคุณทุกคำถามนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้ที่ ติดตามให้กำลังใจนะครับ ผมก็เป็น ช่องน้องใหม่นะครับ อาจจะยังพูดติดติดขัดขัดบ้างนะครับ ก็คิด อยู่นะครับว่าจะทำอีก วิธีหนึ่งนะครับที่มีปัญหาน้อยนะครับตอนนี้ก็ เวลาเราหยอดก็จะมีปัญหาเรื่อง เวลาวางโรตารี่นะครับถ้า วางหนักจนเกินไปนะครับก็จะทำให้ ตัวขุดร่องเสียหายได้นะครับ ก็จะลองทำอีกหนึ่งวิธี นะครับก็เอาไว้วันไหนว่างๆนะครับก็จะ ทดลองออกแบบดูนะครับแล้วก็จะ รีวิวให้ดูเรื่อยๆนะครับ ส่วนแปลงนี้นะครับก็ ปีนี้ผมทำนาสองรอบนะครับ รอบ ที่หนึ่ง น้ำท่วมนะครับ แปลงนี้ไม่ค่อยขึ้นก็เลยตัดสินใจที่จะ ไถหยอดใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ กำลังเริ่มขึ้นนะครับ แปลงนี้ก็โดนฝนไม่ค่อยหนักนะครับ วันนี้ก็ ท้องฟ้ามืดๆประมาณนี้ฮะ มาสี่ห้าวันแล้วครับ แต่ก็ตกแค่ นิดหน่อยนะครับ พอดินเปียก ข้าวก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้หยอดเป็นครั้งที่สองนะครับ น่าจะ ดีกว่ารอบแรกนะครับ ซึ่งก็ได้ไปทำการแก้ไขนะครับ เจาะรูให้ใหญ่ขึ้น ให้เมล็ดข้าวลงเยอะขึ้นนะครับ เดี๋ยวให้มันขึ้น ยาวกว่านี้ครับ จะมารีวิวให้ดูอีก ครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ กะว่าจะ มาหาปลาด้วย นะครับ แต่ไม่ทราบว่ามีปลาหรือเปล่า เป็นสระเล็กๆนะครับ หลังจากหาปลาวันนี้แล้วก็จะสูบน้ำบาดาลมาพัก ที่นี่นะครับ แปลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับที่ได้หยอดใหม่นะครับ ก็ เริ่มขึ้นให้เห็นเป็น แถวแล้วนะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ ติดตามนะครับ ผมก็จะพยายามนำ สิ่งที่ดีๆมีประโยชน์นะครับ มานำเสนอให้กับ ทุกท่านได้ชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิป นะครับ เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ